อุ้ยดีนะ แล้วพี่เจสันก็มาร้องฮุกด้วย
계속 운전만 해.
สวัสดีจ้า ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง MY K ME KEN ใครไม่เคนมีเคนจ้าเหมือนเดิมนะจ้า ก็กลับมาทำ reaction อีกแล้ว ซึ่งก็หลังจากที่ห่างหายกันไปนานมาก ตอนนี้ก็คือตาราง reaction แน่นเวอร์ ก็คือมีแบบ 1 ล้านวงให้ reaction ล้อเล่นเวอร์ 10 ล้านวงต่างหากล่ะ ซึ่งวงที่เราจะมา react ในวันนี้ก็คือเขียวมาเลย ไม่รอดเลยนะ ถ้าเอาอันนี้ออกคือ น่ากลัวนะ ซึ่งวันนี้วงที่เราจะมา reaction ก็เป็นการกลับมาของวงที่ต้องบอกว่าเป็นวงที่แบบรักกันมากๆ แล้วก็แบบว่าความสัมพันธ์เหนียวแน่นมากจริงๆ เพราะว่าเป็นวงที่ออกจากค่ายก็ออกทั้ง 7 คน กลับมาก็กลับมาทั้ง 7 คน มาทำเพื่อแฟนคลับทำเพื่อความหวังมีความ keep วงเอาไว้แบบสุดยอดจริงๆ นั่นคือการ reaction วง GOT7 จ้า ซึ่งเราก็ห่างจากการทำ reaction GOT7 ไปนานมาก แต่ว่าการกลับมาครั้งนี้ของ GOT7 ก็ถ้าไม่ทำ reaction ก็คือไม่ได้ไหม ต้องทำหรือเปล่า เพราะว่าเขา 7 ค่าย 7 คนกลับมาทำเพลงด้วยกันมันเป็นอะไรที่แบบว่ายากมากในวงการเคป๊อปนะ คือมันมีประโยคที่แบบว่าออกจากค่ายแต่ไม่ออกจากวงอะไรแบบนี้ ก็มันก็มีเยอะแต่ว่าทำให้เห็นมันอาจจะมีน้อย ซึ่ง GOT7 ก็เป็นวงแรกๆเลยที่แบบว่าออกจากค่ายไม่ออกจากวงแล้วก็มาทำเพลงให้ดูให้ฟังกันเป็นวงแบบแรกๆเลยใช่แล้วก็เร็วมากเพราะว่าเพิ่งหมดสัญญาเมื่อปีที่แล้วหรือเปล่า แล้วก็ปีนี้ก็คือ comeback ให้เลยนะจ๊ะ กับเพลงในต้นที่มีชื่อว่า NANANA เนาะก็เป็นอัลบั้มเหมือนกันก็ได้ข่าวว่าหนุ่มๆก็ทุ่มทุนกันเองด้วยแล้วก็แบบลงแรงแต่งเพลงอะไรเอ่ยใจเยอะแยะมากมาย มีการปล่อยโลโก้ใหม่ออกมาด้วย แล้วก็มีการซื้อลิขสิทธิ์ชื่อวงมาด้วย ก็ถือว่า keep วงกันได้ดีมาก แล้วก็ดีใจแทนแบบอากาเซ่หลายๆคนเลยเนาะก็เดี๋ยวเราไป reaction เพลงใหม่ของ GOT7 ที่มีชื่อเพลงว่า NANANA กันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรก็แอบรู้สึกว่ามีเพลงแบบฟังสบายหรือเปล่า ไม่รู้ไม่แน่ใจไม่กล้าคาดหวังเลยเดี๋ยวไปฟังกันดีกว่า ความคิดถึงอะเนาะไม่ต้องคาดหวังอะไรมากอยู่แล้ว ไปเลยจ้า let's go นกเลยเหรอ ฉันเม้นพี่ JB โอบไหลไปเลยให้จบๆ
I got a message, message. 나 지금 심심해 말이 내 손이 바빠 바빠 대화가 끊기지
อยู่ในบ้านเหรอ มันออกแบบบ้านเลยนะ
가로세로처럼 취향을 말해줘.
알아가게 마음과 마음이 닿게 손과 손이 닿게 쉬다가도 돼 넌 나의 품에
อุ้ยดีนะ แล้วพี่เจสันก็มาร้องฮุกด้วย ความใส่แว่นนี้ MV ดีมาก ดีกว่าตอนอยู่ JYP อุ้ย mood เพลงโอเคนะ feel แบบฟังเพลินๆ นกยูงเหรอ โอ้ เสียงอบอุ่นมาก ฮุกดีชอบฮุกมาก อบอุ่นมากพี่ดูเป็นคนอบอุ่นมาก เหมือนเป็นอาณาจักรของอากาเซ่ไปเลย
같은 생각 하고 있는 것 같은데 대체 뭐가 망설여
พี่ดูอบอุ่นมากเลยอะ
조금씩 마음을 풀어놔도 돼. 알고 싶어져 너의 모든 게 다 사소하더라도 알려줘 네 모든 걸.
น่าสนหล่อมากจริง เก๋นะความ costume ก็ยังมีความเป็น สีเขียวอยู่ ก็เป็นหัวใจแล้วก็โยนมาก็จบไปแล้วกับการ reaction เพลง NANANA นะอุ้ยขึ้นหนึ่งมาแรงประเทศไทยด้วยนะ นี่คือฉัน reaction ช้ากว่าเพลงประมาณ 3 วันแล้ว ถ้ารวมตัดต่อก็เป็น 4 วัน แต่ขึ้นอันดับหนึ่งประเทศไทยอยู่เลยอ่ะก็คือดินแดนเมียหลวงที่สุดเพลงโอเคอ่ะคือกลายเป็นเราชอบ hook มากเลยตอนนี้คือแบบ มันเป็น hook ที่แบบว่าพอเข้า hook แล้วทำให้รู้สึกแบบ ดีดีเป็น feel mood แบบค่อนข้างมีความเป็น Mood ดนตรีที่แบบว่าร่วมสมัยในยุคนี้มาก แล้วก็แบบ เป็น mood ดนตรีที่แบบว่า อาจจะแนวคล้ายๆ ตอนโซโล่ของแบมแบมเรารู้สึกว่ามีความเป็นโซโล่ของแบมแบมแต่ว่าพอมาทำเป็น mood ดนตรีวงก็ดีนะ เป็นอีก mood หนึ่งของวงที่แบบรู้สึกว่าเออได้เพลงแบบดีๆมา เพราะว่าช่วงหลังๆของGOT7ตอนที่ยังอยู่ JYP เรารู้สึกว่าเพลงแบบแปลกๆ ใช่ แต่พอมาอันนี้ก็ถือว่าดีขึ้น เพลงแบบฟังเพลินๆ สบายๆ แล้วก็ไม่ได้เบามาก ถือว่าอยู่ใน mood ที่โอเค ดีเลย MV ก็จะ feel เป็นบ้านอบอุ่นอบอุ่นเนาะเหมือนแบบ เออที่นี่แหละคือบ้านของเราแบบ GOT7 อากาเซ่คือบ้าน GOT7 คืออาณาจักร แล้วก็อากาเซ่คือคนที่อยู่ใน หมู่บ้านอะไรแบบนี้ อบอุ่นนะดีอ่ะเพลงนี้เรารู้สึกว่าแจ็คสันหล่อมาก เอาไปเลย ดี แล้วก็ดีใจที่แบบหนุ่มๆ กลับมาทำเพลงให้ได้ฟังเราเชื่อว่าหลังจากนี้อาจจะได้เห็นอีกแน่นอน เพราะว่าถ้า ขนาดการกลับมาครั้งแรกแบบว่ากลับมาเร็วขนาดนี้ ครั้งต่อไปก็เป็นเรื่องง่ายๆอยู่แล้ว ถ้าเขาคุยกันได้ลงตัวแล้วก็แบบแฟนคลับพร้อม support ว่าเหมือนจะมีคอนที่ไทยด้วยใช่ไหมล่ะ รอติดตามได้เลย ก็สำหรับใครที่คิดเห็นกับเพลงที่เรา react ไปก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะ แล้วก็แชร์ความคิดเห็นว่าเอ้ยเพลงนี้เป็นยังไง เพลงนั้นเป็นยังไง โอเคหรือเปล่า ชอบหรือเปล่าหรือว่าสมกับการรอคอยที่แบบในการที่เขากลับมาหรือเปล่า ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ เดี๋ยวเราจะพยายามอ่านแล้วก็ตอบทุกๆคอมเมนต์เลย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับช่องเราด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบายจ้า
오늘 네 옆자리 나나나 널 웃게 해줄 사람 나나나.